นะครับที่จะเอาผิดเรื่องของจริยธรรมกับนักการเมืองเหล่านี้โดยยึดหลักนะครับของศาลรัฐธรรมนูญฮะที่มีคำพิพากษาตัดสินยุบก้าวไกลไปแล้ว คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ หัวใจสำคัญคือผูกพันไปทุกองค์กร สี่สิบสี่ คนถ้าส่งฟ้องศาลโอกาสรอดแทบไม่มีเลยนั่นหมายความว่านอกจากถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะฮะ ก็มีสิทธิ์ที่จะ ถูกดำเนินคดีทางอาญาเพิ่มขึ้นนะครับหากมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็เป็นเรื่องของสสพรรคส้มอ่ะ ที่ปรากฏว่าศาล นะเคยมีคำพิพากษาไปแล้วนะเรื่องพรรคก้าวไกลยุบพรรคก้าวไกลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขคราวนี้ก็เป็นคิว สี่สิบสี่ สสที่โดนแจ้งข้อกล่าวหา
ษฎร ผ่านกระบวนการทางนิติบัญญัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสาม และร่างกฎหมายดังกล่าวจะไม่ได้รับการบรรจุในวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็ตาม เมื่อการเสนอร่างกฎหมายนี้กลับดำเนินการโดยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่สังกัดพรรคผู้ถูกร้องที่สองทั้งสิ้นเพียงพรรคเดียวเอกสารหมายสสลา เจ็ดทับแปด ถึงสสลา เจ็ดทับสิบสาม ทั้งผู้ถูกร้องทั้ง ทั้งสองได้เบิกความต่อศาลยอมรับว่า พรรคผู้ถูกร้องที่สองนำเสนอนโยบายดังกล่าวให้แก่คณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อใช้เป็นนโยบายรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นการทั่วไปพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปัจจุบันยังคงปรากฏเป็นนโยบายการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อยู่บนเว็บไซต์ของพรรคผู้ถูกร้องที่สอง เอกสารหมายรอสี่ การที่ผู้ถูกร้องทั้งสองใช้การเสนอกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นนโยบายของพรรคผู้ถูกร้องที่สองในการหาเสียงเลือกตั้ง แม้ไม่มีร่างที่จะแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ให้เห็นว่าจะแก้ไขในประเด็นใด เสนอมาพร้อมนโยบายพรรคผู้ถูกร้องที่สอง แต่ตามเว็บไซต์ของผู้ถูกร้องที่สอง กล่าวถึงการแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสอง กับมีเนื้อหาที่จะแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองทำนองเดียวกับร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศ แก้ไขเกี่ยวกับความผิดหมิ่นประมาทเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ดังนั้นถือได้ว่า พรรคผู้ถูกร้องที่สองได้ร่วมกับผู้ถูกร้องที่หนึ่งเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศ แก้ไขเกี่ยวกับความผิดหมิ่นประมาท เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร อีกทั้งเนื้อหาของร่างกฎหมาย ที่ผู้ถูกร้องทั้งสอง
ชก็มีการส่งข้อกล่าวหาทั้งหมด สี่สิบสี่ คน นะครับเกี่ยวข้องกับการเสนอแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โลมก็โวยวายยังปากแข็งอ้างไม่มีบทบัญญัติใดเสนอห้ามเสนอแซะเป็นเรื่องตลกร้าย นะครับปปช.ก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา สี่สิบสี่ สสของพรรคก้าวไกลนะครับแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ถึงมือแต่ละคนแล้ว กลางวันมาฆบูชา โรมก็ตัดพ้อไร้บทบัญญัติใดเสนอไม่ได้ ย้ำก่อนหาเสียงก็ส่งให้กกต.แล้วลั่นตลกร้ายเทียบปปช.วิ่งเต้นให้หลุด ถอดถอนบอกยินดีสุชาติรู้เวลาเหลือไม่มากจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้ดีที่สุดนะรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อรองหัวหน้าพรรคประชาชน โพสต์เฟซบุ๊กเป็นหนังสือลับจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ขอเชิญให้ ปากคำนะครับรับทราบข้อกล่าวหากรณีอดีต สี่สิบสี่ สสพรรคก้าวไกล ลงชื่อเสนอแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง พร้อมระบุว่า ผมไม่เข้าใจ ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าการเข้าชื่อเพื่อแก้กฎหมายมันจะเป็นความผิดได้อย่างไรในเมื่ออำนาจนี้เป็นอำนาจที่มีหน้าที่ของสสรวมถึงไม่มีบทบัญญัติใดๆ แห่งกฎหมายที่ระบุว่าการเข้าชื่อเสนอเพื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จะไม่สามารถทำได้นอกจากนี้การหาเสียงของพวกเราอดีตพรรคก้าวไกลก็มีแต่การส่งให้คณะกรรมการเลือกตั้งอีกด้วยผมยืนยันในการทำหน้าที่ของพวกเราว่าไม่มีทางที่จะ ผิดต่อมาตรฐานจริยธรรมอย่างแน่นอน การได้เห็นปปช.ขยันขันแข็งรวบรวมข้อมูลเพื่อส่ง ดำเนินคดีกับ สี่สิบสี่ คนนะครับท่ามกลางข้อกรหาปปช.ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการวิ่งเต้น ให้หลุดพ้นจากการถอดถอนในกรณี ที่เป็นข่าวล่าสุดมันจึงเป็นเรื่องที่ตลกร้ายนะครับต่อพวกเราจริงๆว่า องค์กรอย่างปปช.มีชะงักติดหลังแบบนี้มีข้อกรหาเกี่ยวข้องกับการละเมิดจริยธรรมจะเข้ามาทำการตรวจสอบนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้ง ใช้อำนาจหน้าที่เพื่อแก้ไขกฎหมายได้อย่างไรนะครับ นะจากคำวินิจฉัย นะดังกล่าวนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรได้นำหลักฐานไปอ้างคำร้องต่อปปช.ให้สอบสวนเอาผิด นะครับ พรรคก้าวไกล สี่สิบสี่ คนที่เข้าชื่อแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ฐานฝ่าฝืนนะฮะมาตรฐานจริยธรรมที่ใช้บังคับแก้สสทั้งห้า ห้าข้อฮะที่กำหนดว่ายึดมั่นและดำรงไว้ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ข้อหกที่กำหนดว่าจะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตย บูรณาภาพ แห่งอาณาเขตนะฮะของประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยนะฮะเกียรติภูมิและผลประโยชน์ต่อชาติความมั่นคงแห่งรัฐนะครับและความสงบเรียบร้อยของประชาชนและข้อ ยี่สิบเจ็ด วรรคหนึ่งที่กำหนดว่าการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมในหมวดหนึ่งถือว่าเป็นลักษณะของการกระทำความผิดที่ร้ายแรง ที่ผ่านมาศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษาไปแล้วนะครับ นะ ครั้งแรกบอกว่าก้าวไกลเนี่ย ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะครับในคำพิพากษา ก็มีการพาดพิง ระบุนะฮะในคำพิพากษาถึง สี่สิบสี่ สสพรรคก้าวไกล ที่มีพฤติกรรมการกระทำเข้าข่ายองค์ประกอบล้มล้างการปกครองนะครับโดยอ้าง เรื่องของมาตรา หนึ่งสอง สนับสนุนม็อบสามนิ้วให้ประกันตัวม็อบสามนิ้วเป็นประเด็นสำคัญ ส่วนโรม อ้างว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะทำเรื่องขอ กกต.ไปแล้วไม่ได้พูดตามข้อเท็จจริงฮะถ้าไปดูคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญก็ระบุชัดเจน ว่าสิ่งที่ กลุ่ม พรรคก้าวไกลพรรคส้มที่คงค้างอีก สี่สิบสี่ คนที่มีการลงนามเนี่ย นะครับจนเป็นพรรคประชาชนในปัจจุบันซึ่งผมบอกไว้แล้วไงเดี๋ยวก็โดน ตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนและใกล้มากขึ้น นะครับปปช.ต้องระบุข้อกล่าวหาชัดเจนมั่นใจว่ามีพยานหลักฐานเพียงพอนะครับที่จะเอาผิดเรื่องของจริยธรรมกับนักการเมืองเหล่านี้โดยยึดหลัก นะครับของศาลรัฐธรรมนูญฮะที่มีคำพิพากษาตัดสินยุบก้าวไกลไปแล้ว คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ หัวใจสำคัญคือผูกพันไปทุกองค์กร สี่สิบสี่ คนถ้าส่งฟ้องศาลโอกาสรอดแทบไม่มีเลยนั่นหมายความว่านอกจากถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง นะฮะ ก็มีสิทธิ์ที่จะ ถูกดำเนินคดีทางอาญาเพิ่มขึ้นนะครับหากมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน